รถ Honda Civic เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ
งั้นเดี๋ยวให้เวลาเต็มที่เลย
รถ Honda มาด้วยอาการแอร์ไม่เย็น
เต็มที่ไม่ได้วันนี้ผมต้องลงเวลาอยู่แล้ว
จากเกณฑ์วัดค่าการทำงานนะคะ ด้าน low อยู่ที่ สี่สิบ high อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิดๆ ค่าด้าน high หรือว่าค่าด้านความร้อนสูง สามารถเติมน้ำยาแอร์ให้ได้
มาจอดตั้งแต่วันพฤหัสแล้วเดี๋ยวรอ
อุณหภูมิภายในรถได้อยู่ที่ ยี่สิบแปด องศา อุณหภูมิรอบๆเช้านี้อยู่ที่ สามสิบหก องศาค่ะ
มีมีอะไรทำสวยขอแอปแล้วก็ถ่ายป้ายทะเบียนไว้
พัดลมทำงาน รถผ่านการใช้งาน สองหกหกสองสามแปด หรือ สองแสนหกหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบแปด กิโลเมตรค่ะ ภายในรถปรับระดับน้ำยาแอร์สูตรสวิตช์พัดลมอยู่ที่สอง ลมในรถออกครบค่ะ ทางจัดการล้างระบบภายในแผงนะคะ รถ Honda Civic ล้างระบบภายในแผงออกมานะคะ ก็สีประมาณนี้ก็ไม่ดำนะคะ คันนี้ก็มีเปลี่ยนไดเออร์หนึ่งลูกนะคะ พร้อมเปลี่ยนลูกยางโอริงเข้าออกไดเออร์ให้สองตัว เติมน้ำยาแอร์เต็มระบบตาแก้วใส และมีล้างระบบภายในแผงแอร์ออกมาดูน้ำมัน พร้อมกับเติมน้ำมันคอมเพิ่ม ค่าการทำงานหลังจากที่เปลี่ยนอะไรตามที่แจ้งเบื้องต้นนะคะ หรือว่าตอนแรกค่าด้าน low อยู่ที่ สามสิบ high อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า ถือว่าความร้อนแอร์ไม่สูงนะคะ เหมือนก่อนที่เข้ามานะคะ ตอนที่เข้ามาก่อนช่างจะถอดเปลี่ยนอะไร เดินเบานะคะ เปิดฝากระโปรงรถจอดเทสกลางๆแดด อุณหภูมิภายในรถได้อยู่ที่ สิบหก องศา อุณหภูมิรอบๆอยู่ที่ สี่สิบสี่ องศาค่ะ ก็ภายในรถนะคะ ปรับระดับน้ำยาแอร์ที่สุดสปีดพัดลมอยู่ที่สาม อุณหภูมิที่ได้ออกมาอยู่ที่ สิบหก องศาค่ะ ช่างถอดตู้แอร์ออกมาเรียบร้อยค่ะ แกะออกจากเปลือก นี่ก็จะเป็นสภาพตู้แอร์นะคะ เดี๋ยวช่างนำไปเช็ครั่วและล้างความสะอาดค่ะ ในส่วนของตู้แอร์เดี๋ยวจัดการล้างความสะอาดฝุ่นที่เกาะ และเปลี่ยนตัวประเก็นฟองน้ำต่างๆให้ใหม่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเปลือกพัดลมนะคะ ประเก็นฟองน้ำต่างๆที่ใช้งานมานานนะคะ สิบกว่าปีหรือว่ายี่สิบกว่าปีนะคะ เสื่อมสภาพแบบนี้นะคะ ก็ปลิวเข้าใน รถ เวลาเปิดลมเปิด อะไรนะคะ ก็จะออกจากช่องลม ก็เดี๋ยวจัดการล้างความสะอาดฝุ่นและเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ ช่างจัดการฉีดล้างความสะอาดเปลือกตู้แอร์ค่ะ รถคันนี้นะคะ เมื่อเช้านะคะ เราซ่อมเปลี่ยนอะไหล่แต่ภายนอก พอเติมน้ำยาแอร์ดูค่าการทำงานนะคะ ระบบสู้กลับไม่ยอมรับนะคะ ทำความเย็นได้ไม่ดี ต้องจัดการรื้อในส่วนของตู้แอร์ออกมาค่ะ ช่างรื้อออกมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจัดการดูดฝุ่นทำความสะอาดให้ค่ะ จัดการดูดฝุ่นทำความสะอาดให้ค่ะ ช่างแจ้งนะคะ ในส่วนของเปลือกตู้แอร์ด้านพัดลม หนูแทะ เข้ามาแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจัดการติดตะแกรงกันหนูกันแมลงกันเศษใบไม้เล็กๆเข้าในรถให้ด้วยค่ะ ภายในรถนะคะ ช่างจัดการติดตะแกรงตรงช่องลมวนภายนอกเข้ามาในรถให้เรียบร้อยค่ะ ก็จะกันหนูกันแมลง และกันเศษใบไม้เล็กๆนะคะ เวลาเราเผลอเปิดลิ้นลมอากาศภายนอกนะคะ เข้ามาในรถได้ จัดการเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยค่ะ เราไม่ได้ปิดตายนะคะ ก็ยังสามารถใช้ลมวนภายนอกได้ปกติค่ะ คอมของรถ Honda นะคะ ช่างถอดออกมาจัดการถ่ายน้ำมันคอม ในส่วนของคอมแอร์นะคะ ช่างถอดชุดคลัตช์ออกมา สภาพนะคะ ด้านในก็ ดำ แน่นนะคะ ถ้าไม่มีอะไรกดตรงกลางแกนคอมนะคะ ถ้ากดกับตัวแกนคอมเลยแกนคอมอาจจะสึกได้ค่ะ ดูสภาพคอยคัดนะคะ มีแต่ดินนะคะ แล้วก็คอยคัด ดำไหม้ ดูสภาพด้านในของลูกปืนนะคะ ที่ติดกับคอคอม เป็นสนิมไหม้ เดี๋ยวช่างจัดการล้างความสะอาดคอมภายนอกและเช็ครั่วค่ะ เช็ครั่วคอมแอร์ของรถ Honda Civic หลังจากที่ช่างถ่ายน้ำมันคอมถอดชุดคลัตช์ออก ล้างความสะอาดภายนอก คอมแอร์ไม่รั่วไม่ซึม ซีลคอมไม่รั่วไม่ซึม เดี๋ยวให้ช่างจัดการประกอบชุดคลัตช์เติมน้ำมันคอมใหม่ค่ะ เซตอะไหล่ใหม่ของรถ Honda Civic ก็จะมีเปลี่ยนชุดคลัตช์ใหม่นะคะ ก็เปลี่ยนทั้งชุด ถอดคอมแอร์ออกมาถ่ายน้ำมันคอม เติมน้ำมันคอมใหม่ค่ะ ตามสเปค พร้อมกับเปลี่ยนตัวไดเออร์หนึ่งลูก ไดเออร์ตามตารางนะคะ ก็จะแนะนำเปลี่ยนทุก สามหมื่น โล เปลี่ยนลูกยางโอริงข้อต่อแอร์ รับประกันกรณีรั่วซึมให้นานหนึ่งปี คันนี้มีถอดตู้แอร์ออกมาล้างความสะอาดล้างระบบนะคะ พร้อมกับเปลี่ยนตัว Expansion Valve ตัว Expansion Valve ตามตารางการซ่อมบำรุงแอร์นะคะ ก็จะแนะนำเปลี่ยนทุก หกหมื่น โลค่ะ คันนี้ก็มีล้างระบบภายในตู้ภายในแผง ภายในชุดสาย ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่ใหม่อะไหล่มาตรฐานที่จัดลงให้รถ Honda Civic คันนี้ค่ะ ในส่วนของคอมแอร์นะคะ ช่างจัดการประกอบชุดหน้าคลัตช์ใหม่ให้เรียบร้อย และจะเติมน้ำมันคอมใหม่ค่ะ สีน้ำมันคอมใหม่ต้องใส่แบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำมันคอมเก่าที่ถาดออกมา เช็ครั่วตู้แอร์นะคะ หลังจากที่ล้างระบบภายในล้างความสะอาดภายนอก พร้อมกับเปลี่ยนตัว Expansion Valve ใหม่ให้เรียบร้อยค่ะ ตู้แอร์ไม่รั่วไม่ซึม ข้อต่อตรง Expansion Valve ไม่รั่วไม่ซึม นี่อีกหนึ่งจุดนะคะ ไม่รั่วไม่ซึม เดี๋ยวให้ช่างจัดการประกอบลงเปลือกตู้แอร์ค่ะ ช่างประกอบตู้แอร์ลงเปลือกตู้แอร์ให้เรียบร้อยค่ะ พร้อมกับติด เปลี่ยนตัวประเก็นฟองน้ำใหม่ให้ค่ะ ในส่วนของเปลือกพัดลมนะคะ ก็จัดการเปลี่ยนตัวประเก็นฟองน้ำให้ใหม่ ด้านในนี่ก็เปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ ทั้งสองด้านนะคะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นด้านในค่ะ เดี๋ยวช่างจะได้ยกตู้แอร์ประกอบลงรถค่ะ ในส่วนของชุดสายน้ำยาแอร์นะคะ ช่างจัดการล้างความสะอาดภายใน ล้างความสะอาดภายนอกให้เรียบร้อย พร้อมกับเปลี่ยนตัวลูกยางโอลิงนะคะ ตามข้อต่อต่างๆให้ และจะเปลี่ยนหัวสอนเติมน้ำยาแอร์นะคะ ด้านในให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวให้ช่างจัดการประกอบลงรถค่ะ รถ Honda Civic นะคะ หลังจากที่ช่างถอด อะไหล่ออกมานะคะ ล้างระบบ ล้างความสะอาด และประกอบอะไหล่กลับเข้าที่เดิม เสียงการทำงานของคอมแอร์หลังจากที่ได้น้ำมันคอมใหม่ค่ะ เสียงเงียบ พัดลมทำงานปกตินะคะ คอมทำงาน พัดลมทำงาน แอร์ตัด แอร์ตัดพัดลมหยุด แอร์ทำงาน แอร์ทำงาน พัดลมทำงานค่ะ เติมน้ำยาให้เต็มระบบค่ะ วันนี้นะคะ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที เชียงใหม่นะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ สี่สิบ องศา แอร์เย็นจาก ช่องลมนะคะ ได้อยู่ที่ สิบเอ็ด องศา อุณหภูมิรอบๆนะคะ อยู่ที่ สามสิบเก้า ค่ะการทำงานของระบบแอร์ค่ะ ตอนนี้แอร์ตัด แอร์ทำงาน ค่าด้าน high อยู่ที่ สองร้อย low อยู่ที่ สามสิบ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ ค่าความร้อนก็ไม่สูงนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ ภายในรถตอนนี้นะคะ ช่างประกอบตู้แอร์ให้เรียบร้อย และเดี๋ยววันจันทร์จะมาเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยค่ะ ประกอบตัวเกะต่างๆ ก็เวลานี้นะคะ หกโมงสี่สิบหกนาที ตัว speed พัดลมออกครบทุก speed ค่ะ เปิดไฟหรี่ทิ้งไว้นะคะ แต่ไฟหลอดตรงเกียร์นะคะ ไม่ออก มืดนะคะ ช่างจะจัดการเปลี่ยนหลอดไฟให้ค่ะ
ตัวหลอดไฟ สวิตช์ตัวนี้นะฮะ มันขาดนะฮะขาดแล้วก็ เปลี่ยนใหม่ก็ยังไม่ออกนะ เปลี่ยนใหม่ให้แล้วก็ยังไม่ออก แสดงว่ามีปัญหาเรื่องระบบสายไฟนะครับ ถ้าจะให้มันทำงานเนี่ยต้องรื้อรื้อไล่นะฮะเพราะว่าตัวนี้ก็ติดในส่วนของ ล็อกเกียร์ด้วยนะล็อกเกียร์ด้วย ถ้าจะ เช็คหลอดตรงนี้นะฮะต้องรื้อ คอนโซลกลางนี่เลยนะต้องเอาล็อกเกียร์ตัวนั้นออก เดี๋ยวโครงการอันนี้เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะแต่ตัวนี้เราเราเปลี่ยนหลอดไฟให้เรียบร้อยแล้วนะครับ